มาเจ้า มากิ๋นข้าวตอนตวยกั๋นเจ้า ส้ามะม่วงกะละมังหลวงๆ อี้เลยเจ้า ดู อื้อหือ นี่ อี่แม่เปิ้นซอยเครื่องใส่หมด เดี๋ยวน้ำอ้อยจะลงวิธีทำไว้หื้อนะเจ้า วันนี้มะม่วงเฮามันค่อนข้างตี้จะหวานเนาะ ก็เลยบ่ใส่น้ำตาลเลย นี่ ใส่ป๋าฮ้าเจ้า ใส่น้ำฮ้าตวยเนาะ น้ำฮ้าขวดเนาะ แล้วก็ใส่ป๋าฮ้าเป๋นตอนๆ เลยเหมาะ นี่ กับผักละ ดู ขมอะ นี่เจ้า ใบแคนี่เฮาก็ซอยใส่แล้วเนาะ นำมากิ๋นกับแหมซ้ำเหมาะ โอ้โห กำใหญ่ๆ เลยเจ้าดู ลำขนาด เฮาใส่ฮ้าตั๋วตวยนะ มันลำเนาะ มันได้เคี้ยว นี่มาพอนี่เจ้านี่ นี่เป๋นกลางๆ นะ ฮ้าเป๋นตั๋ว แต่เฮาเอาอันฮ้าน้ำสำเร็จรูปเป๋นขวดใส่ตวยนะ ดู พอแล้ว เป๋นโอกโยกเลยอะ ฮ้าเป๋นตั๋ว อันนี้ฮ้าป๋าจ่อมเลยนะ ดู อื้อหือ
ฮ้าป๋าซิว
ฮ้าป๋าซิว ฮ้าป๋าจ่อมเนาะ ดู เหมาะนี่นะ มากิ๋นข้าวตอนตวยกั๋นเจ้า